เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัยนะครับนำพระณรงค์ณัฐพโลผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตให้ประชาชนร่วมทำบุญเสริมสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัวด้วยนะครับ พระราชวัชรสุทธิวงศ์เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัยในพระราชูปถัมภ์นำพระณรงค์ณัฐพโลผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและคณะสงฆ์รวม สิบห้า รูปออกรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนตั้งแต่บริเวณหน้าวัดมงคลนิมิตรไปยังถนนถลางย่านเมืองเก่านะครับและสิ้นสุดที่บริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตรวมระยะทาง สองจุดห้า กิโลเมตรโดยตลอดเส้นทางนะครับมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยส่วนราชการหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและประชาชนมาร่วมทำบุญตักบาตรอาหารข้าวสารอาหารแห้งซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นนะครับ
อย่างที่เห็นนะคะก็จะเห็นได้ว่าพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ก็มาร่วมบุญร่วมกุศลตักบาตรอาหารแห้งนะคะแล้วก็รวมถึงนอกจากจะได้เสริมสิริมงคลให้แก่ตัวเองและครอบครัวแล้วเนี่ยยังถือว่าเป็นการกระตุ้นเรื่องของบรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยเพราะว่าตลอดเส้นทางเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วย
ครับ ใช่ครับอยู่ในย่านเมืองเก่าของภูเก็ตบริเวณถนนถลางก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ